สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวนี้บอร์ดของ LG นะครับ ตัว ฝาหน้านะครับ Inverter นะครับ Direct Inverter นะครับ ก็ไอตัว LG หน้าตาประมาณนี้นะครับ ผมเจอมาหลายตัวนะ ตัวใหม่ๆเนี่ย ที่มันปุ่มเปิดอยู่ฝั่งเนี้ย ปุ่ม Start อยู่ฝั่งนี้นะครับ มันชอบมีปัญหาตรงลายปริ้นด้านหลังมากเลย ทั้งๆที่เหมือนแบบ เหมือนไม่มีน้ำเข้าไปนะ แต่ไม่รู้มันชื้นไหม ผมไม่ชัวร์มันชื้นไหม มันไม่มีคราบน้ำเลย มันก็ไม่น่าจะชื้นอะ แต่มันร้อนนะครับ มันร้อนเลย ร้อนเลย เดี๋ยว การซ่อมนะ ก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ทั้งชุดนะครับ หรือว่าจะซ่อม แกะซ่อมนะครับ ทีเนี้ยไอลายตัวเนี้ย เส้นดูสังเกตว่าตัว สายไฟอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันจะโยงสายปุ่มกดเนี่ย วนอ้อมมานี่ มาเปิดเครื่องอยู่นี่นะครับ อันนี้ แล้วก็พวกสาย LED เงี้ย มันก็โยงมาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะ บอร์ดออกให้ดูนะครับ แงะเลย แงะเลย เดี๋ยวขอเก็บโค้ดก่อน เผื่อซ่อมไม่ได้ <laughs> จะได้ซื้อโค้ดได้นะครับ แกะออกก่อนเผื่อเดินทินเนอร์ โค้ดมีด้านในชั้นหนึ่งกับด้านนอกนะ ไม่เหมือนกัน คนละ serial คนละโคน คนละ part เลย แกะ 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 ดูก่อนแกะยากไหม ก็ไม่เท่าไหร่ จิ้มจิ้มไปเลยนะ อ่ะ ยาวๆนะครับ ขอยาวๆ จะทำไอ้เครื่องอบบอร์ดแล้วก็แงะให้มันง่ายๆให้มันร้อนก่อน ไม่ได้ทำสักทีนะครับ ก็จะลองอยู่ อบให้มันร้อน มันจะได้แงะง่ายๆหน่อย ผมสอดร่องข้าวก่อนนะ ยาวๆอะไรงับนี่บ่ ค่อยๆแงะไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ารีบมันก็จะได้ยินเสียงแปะ ปะ นะครับ ก็จะรับรู้ได้ว่างานเข้าแล้ว ตกต่อลายปริ้นเยอะนะครับ พยายามแซะตรงมุมๆก่อนนะ ถ้าตรงมุมๆนี่มันออกยาก ไม่รู้ว่าน้ำมันเข้าได้หรือว่ามัน นะ ผมเจอมาหลายตัวนะครับ ทั้งตัวที่มัน น้ำมันเข้าจริงๆอ่ะมีน้ำกระเด็นเข้า กับ ตัวนี้แบบ สะอาดนะไม่มีคราบน้ำเลยนะ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหม ดำๆนะครับ เนี่ยที่ผมบอกมันวิ่งมานี่วิ่งมาหานี่นะครับ ถ้าให้ดีนะโยงสายไปเลยนะครับ ลอกออกก่อนนะครับลอกแล้วก็ เป็นกับซิลิโคนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ซิลิโคนก็ไม่ได้ ก็ไม่แน่นะ พอๆกับตัวชิบ้าหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้นะ ปุ่มเปิดเครื่องอยู่นี่นะครับ แล้วก็มันจะมี พวกปุ่มเปิดเครื่องพวก LED เนี่ยไฟ LED มันจะวิ่งวนมาฝั่งนี้ นะครับ มาดูตัวนี้ อันนี้ยังไม่ลามนะ จริงๆถ้ามันเป็นเยอะมันจะลามมาฝั่งนี้ด้วยเนี่ย อันนี้ยังแบบ มันไม่ใช่น้ำเข้าอ่ะไอตัวนั้น ที่ทำตอนนั้นไอรุ่นมีน้ำเข้าตรงนี้ก็เละเหมือนกันนะ อันนี้น่าจะเป็นแค่ฝั่งนี้ นะยาวๆนะครับ ขอยาวๆคลิปนี้ แค่ จริงๆหายนะ อันนี้ไม่ได้เป็นเยอะมากนะ เดี๋ยว อาจจะไม่ต้องโยงสาย เพราะเพิ่งเริ่มเป็น ทีนี้เราซ่อมเสร็จเราเคลือบน้ำยาเลย เคลือบวานิชเลย นะครับ วานิชนี่มันจะ เคลือบได้ดีกว่าซิลิโคนตัวนี้อีก ลายยังสวยอยู่นะครับ ลายยังสวยอยู่เลย ทองแดงยังเงา วับเลย ขัดไปยังเงาอยู่ ไม่ขาดนะยังไม่ขาดเลย บาดมือ เจอบางตัวที่ยากหน่อย กระดาษทรายเข้าไม่ถึงนะครับก็นี่แหละ ขูด ไม่ค่อยคมเลย ก็ เลื่อนผ่านได้นะครับเลื่อนผ่านได้ ผมใช้เวลาตรงนี้นะ นิดนึงนะครับ จะนานหน่อยนะครับ